ติ้งนองติ้งนองทักทายแฟนคลับทุกท่านที่รับชมช่องไกด์แพทค่ะ มาทักทายสิ้นเดือนเลยค่ะ เมื่อวานติดภารกิจค่ะ มาช้อปปิ้งตามคำเรียกร้องอยากได้สรงไหมสุรินทร์แล้วก็เพิ่มเติมก็คือนำผ้าขาวม้าไหม ที่เป็นผ้าขาวม้าไหมทั้งผืนแล้วก็เป็นผ้าขาวม้าไหมที่ทอขิดช้าง มาให้ช้อปปิ้งในคลิปนี้เผื่อว่าบางท่านจะนำไปเป็นของขวัญที่ระลึกในงานเกษียณอายุราชการใน สามสิบ กันยากันยายนสิ้นเดือนหน้านี้ก็เลยมาให้ท่านได้รับชมเพลินๆนะคะ เป็นผ้าสรงไหมหนึ่งร้อยเซนติเมตรยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเลยค่ะ ซึ่งมีให้เลือกสองผืนแต่ว่าให้ชมว่าท้องผ้าเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้ก็ทักหลังไมค์ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งและทำประกันผ้าไหมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นราคานี้เป็นราคาตอบแทนทุกท่านค่ะที่รับชมช่องไกด์แพท ปกติแล้วไกด์แพทขายจะประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้โปรให้ค่ะ เนื่องจากว่าต้องการให้ทุกท่านได้นำไปเป็นของที่ระลึกสำหรับงานเกษียณอายุราชการหรือว่าบุคคลที่ท่านรักหรือว่าครูบาอาจารย์นะคะ เพราะว่าสรงไหมมีสองแบบค่ะ สี่เมตรก็นำไปนำไปนำไปนุ่งโจงกระเบนได้ สองเมตรก็สามารถนำไปตัดเป็นชุดหรือว่าทำอะไรก็ได้ หรือว่านำไปทำพิธีเกี่ยวกับงานมงคลได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นการทอหางกระรอกเห็นไหมคะ สวยไหมคะ ตีสองเส้นนี้ก็จะเป็นหางกระรอกเป็นผ้าไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นสรงไหม เดี๋ยวเรามาชม เป็นผ้าขาวม้าไหมสุรินทร์ราคาพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งและทำประกันผ้าไหมเลยค่ะ สวยไหมอ่าเนี่ยนะคะ สามารถใส่เป็นกล่องเป็นของขวัญที่ระลึกได้เลย หกสิบสามเซนติเมตรยาว หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตร วัดจากของจริงค่ะ มีสองผืนให้เลือก ก็ให้ชมเลยว่าท่านอยากได้ผืนไหนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ เอ๊ะ ทำไมไม่เป็นสองเมตร เพราะว่าไกด์แพทก็เป็นห่วงทุกท่านค่ะว่า เดี๋ยวไม่ถึง เดี๋ยวก็บอกว่าอ้าว ทำไมไม่ถึงตามนั้น เพราะว่าอันนี้ไกด์แพทก็วัดตามจริงมาเลยค่ะ ก็ขายตามนี้เลยนะคะ อ่ะ มาชมกันเพลินๆใน ที่สองของผ้าขาวม้าไหมค่ะ สวยไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมสำหรับผ้าขาวม้าไหมอีกรูปแบบหนึ่งที่มีการทอเป็นขิดช้าง อ่ะ อันนี้ชมให้เต็มๆสำหรับผ้าขาวม้าไหมนะคะ นี่เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงชมเป็นผ้าขาวม้าไหมทอขิดช้างนะคะ รูปขิดช้าง ซึ่งมีสองสีก็คือขิดช้างสีขาว แล้วก็ขิดช้างสี เอ่อ เหลืองนะคะ นี่เลยค่ะบอกขนาดบอกความยาวไปแล้วค่ะ ให้เลือกราคาพิเศษสุดๆเลย ส่งพร้อมทำประกันผ้าไหมค่ะ นี่ค่ะ เป็นผืนที่หนึ่งสำหรับขิดช้างสีขาว อ่า สวยไหมคะ เพราะฉะนั้นราคานี้พิเศษสุดๆท่านใดที่เคยช้อปปิ้งกับไกด์แพทนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ราคาลงมาเพื่อจะให้ทุกท่านได้นำไปเป็นของขวัญที่ระลึกให้กับบุคคลที่ท่านรัก เลือกได้ตามชอบตามรูปแบบในคลิปนี้เลยค่ะ ต้องการมากกว่านั้นทักส่วนตัวในเบอร์ไกด์แพทได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วก็ทบทวนเบอร์ได้ด้วยตอนนี้ชมเลยค่ะว่า เป็นยังไง เพราะอยากให้ทุกท่านได้นำผ้าไหมสุรินทร์ เป็นตัวแทนของความอะไรนะคะ แบบ คำขอบคุณเรายังอยากให้ท่านเลือกผ้าไหมสุรินทร์ค่ะไกด์แพทก็ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะที่รับชมเนาะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวไกด์แพทจะบอกท่านว่า ช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่ได้โพสต์บ่อยๆก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดอะไรด้วยนะคะด้วยภารกิจหลายอย่างเนื่องจากว่าตอนนี้ โควิดระบาดเนาะก็อย่างท่านชมผ้าไหมเพลินๆก็พยายามจะนำมาถ่ายทำคลิปบ่อยๆนะคะะชมกันเพลินๆเลยเดี๋ยวรบทบทวนให้ฟังนิดหนึ่งจ้ะ อ่ะทบทวนนะคะโสร่งไหม หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็ ผ้าขาวม้าไหมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอ่าแล้วก็ผ้าขาวม้าไหมมีขีดช้างสีขาวแล้วก็สีเหลืองสำหรับรูปช้าง หนึ่งพัน บาทค่ะแต่ว่าถ้าต้องการเสริมบริการอาบน้ำยาผ้าไหมให้สวยเย็บริมพร้อมให้กับคนที่ท่านรักไปใช้หนึ่งบวกอีกหนึ่งร้อยบาทเลยค่ะในมูลค่าที่ซื้อเมื่อกี้แต่ทุกผืนทำประกันผ้าไหมแล้วก็ส่งถึงบ้านท่านทั้งประเทศไทยเลยจ้าค่ะสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ไกด์แพทค่ะมีอะไรก็โทรคุยกับไกด์แพทได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ